ที่จะไม่ให้
ใจร้ายไปเปล่า
ก็ต้องเป็น
ตัดพี่ตองแล้วกัน
โอ้โห พี่
ตองเคยได้จานที่ดีที่สุดแล้ว
คิดไว้อยู่แล้วว่าต้องเป็นเราโดนตอนนั้นทำใจแล้วพยายามนึกเมนูว่าถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนี้จะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้ไหมพี่ตองโอเคนะ
แสดงว่าคุณกลัวเขาจะชนะคุณอีกคนหนึ่งแล้วใช่ไหม ถึง10 นาที
นั่นไง มีแต่ไข่ทั้งห้อง
โอ้รีบหยิบของ
พี่มอสทำอะไรบอกก่อนเชฟอาจจะคิดว่าให้เวลา10 นาทีเพราะถ้าเกิดว่าเอาเวลาแป๊บเดียวแล้วออกมาทำเลยบางทีตองว่าก็นึกไม่ออก
เหลืออีก
กับการนับถอยหลังทุกครั้งก็ได้ยินเสียงไม่ทันค่ะไม่ทันมันคืออะไรหรอกลัวพี่ตองลนกังวลหัวใจวายมากค่ะ
มันจะไม่ฟูถูกไหม
ใส่ลองเพิ่ม
ให้ฟองมันตีขึ้นมาฟอง
แต่ต้องตีเอา hand mixer
หมดเวลาค่ะทุกคนต้องออกมาแล้ว
ค่ะ
มาแล้ว
อะไรอ่ะ พี่ตองยากมากค่ะวัตถุดิบง่ายๆมันคือโจทย์ที่จะตกมาตายได้ง่ายมากค่ะ
ดังค่ะ
ตอง
ค่ะ
ถ้ามันไม่มีวัตถุดิบอะไรเลยล่ะ ตองจะไหวไหม
เอาแค่มีก็ยังไม่รู้จะไหวหรือเปล่าเลยค่ะ
แต่ตองไม่มีที่ปรึกษานะ
ใช่ค่ะยิ่งแย่เข้าไปใหญ่เลยค่ะ แต่จะพยายามให้ดีที่สุดค่ะ
สงสาร
อันนี้หรือเปล่าวันนี้ทำไมหน้าตาประหลาดจังเนี้ยมันตีกันไปหมดแล้วว่าจะทำยังไงดีทำยังไงดี
สิ่งพวกนี้มันไม่เพียง
ไม่ออกมาทำอาหารอีกได้ ไปช่วย
ได้ยินค่ะ
สำหรับบททดสอบความคิดสร้างสรรค์หรือ Invention Test จากสิทธิพิเศษที่พิษได้รับทำให้ตองและมอสถูกตัดสิทธิ์ห้ามเชฟที่ปรึกษาเข้าช่วยความกดดันและความยากจึงเพิ่มมากขึ้นเป็นทวีคูณแต่เพื่อเงินรางวัล1 ล้านบาทที่ตั้งใจนำไปมอบให้แก่มูลนิธิที่พวกเขาเลือกไว้เหล่าเซเลบริตี้จึงต้องแสดงฝีมืออย่างสุดความสามารถเพื่อให้ได้อยู่ใน MasterChef Kitchen แห่งนี้ต่อไป
นมเนยทำยังไงให้มันดูสร้างสรรค์แตกต่างจากที่มันเคยเป็นนะซึ่งมันยากมากอะนึกไม่ออกจริงวันนี้บอดสนิทและแถมไม่มีเชฟช่วยด้วย ตายอย่างเดียวไม่รู้จะทำยังไงเลย
ตอง
ครับผม
คุณไม่มีเชฟที่ปรึกษาคุณรู้สึกยังไงครับ
รู้สึกแย่มากค่ะตอนนี้
ทำไมตองดูเครียดจังเลยครับ
รู้สึกว่า นึกอะไรไม่ออกเลยอะ คือไข่เหมือนจะเป็นง่ายๆแต่มันทอดไข่ดาวแล้วก็มาใช้ใน MasterChef ไม่ได้ไงเครียดอะค่ะว่าจะทำยังไงให้มันออกมาดีที่สุดคิดไม่ออกมืดแปดด้านเลยวันนี้
และตองมาแข่งขันครั้งนี้เพราะอะไรครับ
อยากจะช่วยมูลนิธิของเพื่อนตองเองให้ได้ค่ะ
มูลนิธิ The Voice Foundation
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ซึ่งเป็นมูลนิธิที่ช่วยสุนัขอนาถา
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับถ้างั้นตองต้องตั้งสตินะครับ
ค่ะ
คุณต้องทำอย่างเต็มที่สู้อย่างเต็มที่
ตอนนี้กำลังพยายามนึกเมนูที่มันแบบจะทำให้ทุกอย่างมันโอเคอะค่ะ
สู้ๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอให้โชคดีครับ
ขอบคุณค่ะ เราอยากทำให้มันดีที่สุดอะก็ต้องคิดค่อยๆคิดค่อยๆคิด
พี่ตองอย่าถอดใจนะสู้ๆนะทำได้ทำได้
เป็นเมนูไม่
แต่ถ้าจะทำออกมาให้ดีเนี่ยต้องมีเทคนิค
ในการแข่งขันครั้งนี้นะครับมีถึง2คนที่ถูกตัดสิทธิ์ห้ามเชฟที่ปรึกษาเข้าช่วยนั่นคือมอสและตองครับและนี่คือการแข่งขัน MasterChef Celebrity ครับและที่สำคัญต้องมี เชฟ
พี่ตองมาก
ตอง
ค่ะ
เป็นไงคะ
เครียดดีค่ะ
แล้วตองทำอะไรบ้าง
ใช่ค่ะก็ทำ Scotch Egg ค่ะห่อด้วยไก่แล้วนำไปทอดตองก็มีคัสตาร์ดกินกับซอสเบอร์รี่จะมี scramble ด้วยค่ะมีทั้งคาวและมีทั้งหวาน
ตองก็อธิบายเมนูก็ดูน่าสนใจอยู่ก็ดูชูวัตถุดิบหลักและที่สำคัญก็ดูมีความคิดสร้างสรรค์ค่ะ
ไม่มีที่ปรึกษา
ค่ะ
สู้ไหมตอง
ต้องสู้ค่ะมาอยู่ตรงนี้เราไม่สู้ก็ไม่ได้ค่ะ
อย่าลืมนะตองมาเพื่ออะไร
ค่ะ
อุปสรรคในครั้งนี้มันอาจจะเป็นอุปสรรคที่ยากมากๆแต่ว่าเป้เชื่อว่าพี่ตองทำได้ส่งใจไปสู้นะคะพี่ตอง
ตองสู้ๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับเชฟ
ไม่ได้บอกพี่
คนต่อไปนะคะตองนี่ก็ไม่มีเชฟที่ปรึกษาเหมือนกันน่าสนใจตรงที่เขาจะทำ Scotch egg นั่นคือไข่ต้มแล้วก็หุ้มด้วยเนื้อสัตว์ข้างนอกจะทำคัสตาร์ดเบอร์รี่ซอสกับวานิลาซอสส่วน Scotch egg เขายังแถม pea puree เข้าไปด้วยส่วนประกอบของไข่เยอะมากเราก็ต้องดูเมื่อสำเร็จแล้วมีความน่าสนใจแค่ไหนคนออกกลับ องค์ประ
หมดเวลาแล้ว เชิญเชฟที่ปรึกษาทั้งหมดกลับบ้านครับ
เลิกเรียนค่ะ
ครับ
คุณต้องพึ่งตัว
องค์ประกอบในจานคุณควรใกล้ที่จะเสร็จแล้ว
ตอง
ค่ะ
คิดว่าไก่มันสุกไหม
คิดว่าสุกค่ะ
เช็คดีๆนะ ไก่กินดิบไม่ได้นะ
ค่ะ สรุปสุกไหมอะพอถามแบบนี้กลัวเลยอะ
ถ้าดิบปั๊บเชฟกินไม่ได้นี่คืองานเข้าเลยนะ
เอาอีกหน่อยแล้วกันก็เลยเอาเข้าเตาอบอีกสักครั้งแล้วกันเพื่อความมั่นใจค่ะ
ชิมทุกอย่างก็
ที่ปรึกษาก็ไม่รู้ว่า
ไข่ก็เยิ้มแบบที่มันควรจะเป็นจัดจานก็คิดว่าไม่ขี้เหร่ทุกคนทำได้เราก็ต้องทำได้
7 6
ต้องมาลุ้นกันครับ
คนสุดท้ายนะคะตองค่ะ
ก็กลัวค่ะเพราะว่าไม่มีน้องมาอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เครียดมาก
ยังห่อเหี่ยวไม่เลิกอีกเหรอ
ยังกลัวอยู่เลยค่ะ
เห็นห่อเหี่ยวตั้งแต่รู้ว่าไม่มีเชฟที่ปรึกษา
ในหัวคิดตลอดว่าจะทำอะไรอะค่ะเพราะว่าจะต้องคิดว่ามีอะไรที่แบบเคยกินมาแล้วมันน่าจะเอามาใช้ได้
ถ้าอย่างนั้นได้เป็นเมนูอะไรคะ
เอาชื่อก่อนนะคะจะหวานจะคาวไข่เอาอยู่จ้ะสำหรับเมนูนี้นะคะจะมีทั้งหวานและคาวอยู่ในจานเดียวกันนะคะเริ่มต้นจากคาวก่อนนะคะอันนี้เรียกว่า Scotch Egg ก็จะมีการใส่เนื้อสัตว์สับแล้วก็ห่อไข่ต้มเนี่ยเราก็จะต้มให้แบบเป็นยางมะตูมทานกับซอสเพียวเร่พีค่ะตัดรสชาติด้วยซอสเบอร์รี่ค่ะแล้วส่วนคัสตาร์ดก็จะทานกับเบอร์รี่ซอสโดยมี crumble ถั่วค่ะ
มั่นใจกับมันขนาดไหน
ไม่มั่นใจค่ะ คือเราอร่อยก็ไม่รู้ว่าเชฟอร่อยกับเราหรือเปล่าค่ะ
แล้วอันนี้เป็นเนื้อสัตว์อะไรคะ
เนื้อหมูสับค่ะ
หมูเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ตองแน่ใจไหมว่ามันสุก
ถ้าหมูไม่สุกก็คือไม่ได้ไปต่อค่ะ
เชฟเบน
หันไปมองหน้าแอร์หันไปมองหน้าพี่แบบเกิดอะไรขึ้นวะ
ไข่ที่มาจาก
เฮ้ยพี่ขอให้มันสุกนะขอให้มันสุก
เอ้ย
สถานการณ์ตอนนั้นเนี่ยคือเรียกว่าตึงเครียดเลย
ผมก็เลยรู้สึกว่าอาจจะไม่ใช่วันของพี่ตองจริงวันนี้
ต้องมาดูนี่เลยค่ะ ต้องเห็นใช่ไหมคะ สำหรับจานนี้เนี่ยดิฉันชอบความคิดสร้างสรรค์ เพราะว่าตัวไข่ต้มออกมาเป็นยางมะตูมได้ดีและบวกกับรสชาติของหมูที่หุ้มเนี่ยที่ดิฉันได้ชิมเข้าไปรสชาติมันกลมกล่อมมาก ตองเนี่ยสามารถเอาหมูไปหุ้มไข่ต้มได้เสมอมากไม่หนาเกินไป ได้ชิมคัสตาร์ดกลมกล่อมนุ่มนวลหวานกำลังดีแล้วที่ดิฉันชื่นใจก็คือว่าต้องทำทุกอย่างเองโดยไม่มีที่ปรึกษา องค์ประกอบเยอะมากแค่คิดออกมาแล้วทำให้ครบเนี่ยดิฉันบอกเลยว่าดิฉันนับถือจริงๆเสียดายจริงๆนะตองที่หมูด้านใน มันยังดิบอยู่
วันนี้คำชมทุกอย่างดีหมดนะ พลาดที่เราเองไม่ได้พลาดที่คนอื่นนะคะเสียดายจริงๆเสียดายไอ้คำว่านิดตรงนั้นน่ะอยากทำให้มันดีกว่านี้
ตองครับ
ค่ะ
ขอเชิญตองมาข้างหน้าครับ ตองทราบใช่ไหมครับว่าจานของตองมีข้อผิดพลาดอะไร
ทราบค่ะ
วันนี้หมูในจานของตองดิบครับ
ค่ะ
จึงทำให้ตองเป็นจานที่พลาดมากที่สุด
ค่ะ
ถึงแม้ว่าจานของตองจะทำได้ดีที่สุดในวันนี้ก็ตาม ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยครับ
ค่ะ
อันนี้มันก็เป็นบทเรียนที่ทำให้เรารู้ว่าไม่ว่าจะทำดีแค่ไหนอร่อยแค่ไหนแต่ถ้ามันไม่สุกปุ๊บมันก็คือจบ
เรามองเห็นความพยายามความตั้งใจของตอง เรารู้ว่าตองไม่ได้มาเล่นๆค่ะ ตองเห็นคุณค่าของการแข่งขันนี้และเราก็ซาบซึ้งในน้ำใจของตอง ที่ต้องการจะช่วยเหลือสังคม ก่อนจะออกจาก MasterChef Kitchen ไปตองมีอะไรจะพูดไหมคะ
ก็ขอบคุณทีมงานทุกๆคนนะคะต้องได้ความรู้จากรายการนี้ถึงว่าจะแบบไม่ได้อยู่นาน อยากจะบอกมูลนิธินะคะ ของตองไม่ได้หมายความว่าวันนี้จะทำบุญอีกไม่ได้นะคะก็อยากให้คนที่ดู IG The Voice ติดตาม Facebook The Voice นะคะช่วยเหลือสัตว์ด้วยค่ะเขาพูดไม่ได้ค่ะเรามีโอกาสได้พูดแทนเขาก็ต้องทำค่ะ
เราทุกคนขอให้ตอง โชคดีค่ะ
สำหรับ The Voice นะคะก็ต้องขอโทษด้วยจริงๆที่คว้าเงินรางวัลมาไม่ได้แต่ว่าก็จะช่วยรณรงค์ทางอื่นแทนแล้วกันนะคะ